สวัสดีค่ะ วันนี้พี่อ้อมจะมาสอนพับจรวดที่ร่อนไกลอีกแบบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีพับกันได้เลย มาดูวิธีการพับกันเลยนะคะอันดับแรกนะคะ แล้วก็จะพับครึ่งกระดาษทางยาวแบบนี้นะคะ นะคะ พับเข้ามาเลย จัดส่วนมุมของกระดาษทั้งสองฝั่งให้ตรงกันนะคะ เมื่อตรงกันแล้วก็รีดได้เลย นี่นะคะ แล้วก็กางออกนะคะ นี่ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะพับส่วนมุมนะคะเข้ามาค่ะ ให้ขอบตัวนี้ตรงกับเส้นแบ่งครึ่งกลางนะคะ นี่นะคะ พับเข้ามาเลย แล้วรีดได้เลย อีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลย พับเข้ามาเลยนะคะ นี่นะคะ เมื่อได้แบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็จะพลิกให้อยู่ด้านล่างนะคะ และพับส่วนปลายนี้นะคะ กลับขึ้นมาค่ะ นี่นะคะ ให้ตรงกับขอบนี้พอดีเลยนะคะ นี่นะคะ เราจัดส่วนปลายแหลมๆนี้นะคะ ให้ตรงกับเส้นแบ่งครึ่งกลางค่ะ แล้วเราก็จะรีดได้เลย นี่นะคะ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ แล้วเราก็จะพลิกส่วนนี้นะคะ ให้อยู่ด้านล่างค่ะ แล้วขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะพับส่วนมุมนี้นะคะ เข้ามานะคะ นี่นะคะ ให้เอียงแบบนี้นะคะ ให้ส่วนปลายนี้นะคะ ห่างจากขอบนะคะ ประมาณห้าเซนนะคะ แล้วเราก็จะรีดได้เลย นี่นะคะ อีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลย พับเข้ามาเลยนะคะ นี่นะคะ ให้ส่วนมุมนะคะ มาบรรจบกันที่ตรงกลางพอดีเลยนะคะ นะคะ เราก็จะกดจุดนี้ไว้นะคะ แล้วเราก็จะรีดส่วนขอบได้เลย ก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะ แล้วขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะพลิกส่วนนี้กลับมาค่ะ นี่นะคะ ให้มาอยู่หน้านี้นะคะ แล้วขั้นตอนต่อไปค่ะ เราจะพับส่วนนี้ค่ะ ขึ้นมา นี่นะคะ เราก็ดันกระดาษขึ้นมาให้สุดขอบตรงนี้เลยนะคะ นี่นะคะ เมื่อได้แบบนี้นะคะ เราก็จะพับครึ่งได้เลยค่ะ นี่นะคะ เราจะพับส่วนนี้เข้ามาเลย หลังจากนั้นเราจะพับปีกนะคะ โดยจะให้ขอบตรงนี้นะคะ ตรงกับขอบด้านล่างนี้นะคะ พับลงมาเลย นี่นะคะ อีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลย ตัวนี้จะพับไม่ยากนะคะ นี่ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ จะส่วนปีกให้ตรงกันนะคะ ส่วนหัวส่วนนี้กระดาษค่อนข้างจะหนานะคะ เราก็จะใช้มือค่อยๆบีบนะคะ นี่นะคะ และขั้นตอนสุดท้ายเลยนะคะ เราจะพับส่วนปีกนะคะ ขึ้นมาครึ่งเซนนะคะ นี่นะคะ ปกติเราจะพับขึ้นมาหนึ่งเซนนะคะ แต่ว่าตัวนี้เราจะพับขึ้นมาครึ่งเซนนะคะ อีกข้างหนึ่งก็พับขึ้นมาเลย นี่นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามากางออกดูกันเลย จัดส่วนนี้ให้ตั้งฉากนะคะ นี่นะคะ ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จรวดที่ร่อนไกลอีกแบบหนึ่งนะคะ วิธีการพับก็ไม่ยากเลยนะคะ น้องๆก็ลองนำไปพับดูนะคะ สำหรับวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
สวดสวด